โอ้สุดยอดครับเอาพี่แบนครับจ่ายให้กับนาเทิดนาเทิดขยับตัวดีมากครับนาเสริมมาต่อรับบอลคืนไหมเทิดศักดิ์ใจมั่นครับโชว์ไหมเอ้ยยึกยึกจ่ายให้พ่อตุ๊กแล้วพ่อตุ๊กโอ้เรียบร้อยเลยครับพ่อตุ๊กยิงแล้วครับหนึ่งศูนย์เลยครับโอ้โหจากการแอสซิสต์ของเทิดศักดิ์ใจมั่นครับโอ้โหพ่อตุ๊กบอกว่าเยี่ยมเลยครับลูกนี้เดี๋ยวดูภาพช้ากันอีกทีครับนาเทิดหลอกหนึ่งทีครับแล้วจ่ายทะลุช่องสวยมากพ่อตุ๊กมาตามนัดครับโอ้โห อ้าวโอ้โหบอลออกอ่ะพ่อไขว้โอ้ยไขว้โชว์เฉยเลยมาแล้วจ่ายมาตรงนี้เทิดศักดิ์ให้พี่พงษ์พี่พงษ์ไขว้อีกทีครับจะโยกหลบปึ๊บโอ้โห นี่ครับเป็นไงล่ะครับ แล้วตรงนี้ผมกระโดดขึ้นมาหลอกพี่จอนบาโวแตะมาอีกทีหนึ่งแล้วกดเต็มข้อโอ้โหเอาสิครับ สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้นะครับมานอกสถานที่กับคุณพ่อนะฮะโอ้ยอย่าเพิ่งใจเย็นพ่อตอนนี้ประมาณบ่ายสามนะฮะถ้ารีบเตะสี่โมงรู้สึกว่าต้องกลับบ้านนอน
สวัสดีครับ <laughs> เฮ้ยฟิต ผมชอบเพราะอะไรไหม
ครับ
คือศูนย์บริหารบริหารการจัดการน้ำเสียเนี่ยของกระทรวงมหาดไทยเนี่ย
ครับ ครับ
เวลาเขาจัดการน้ำเสียเราข้างบนเป็นสนามหญ้าเทียมไง
ใช่คือต้องบอกว่าเนี่ยต่างประเทศก็ทำงี้บ้านเราก็เอามาทำแบบเดียวกันนะฮะ
อะไรที่มันดี
โอ้เอามาเลยดีเลย
เอามาเลยมันดีทุกอย่างเลยแล้วนี่เราอยู่ที่นี่เลย
ครับ นี่ฮะ
วันสถาปนาองค์การจัดการน้ำเสียเนื่องในวาระครบรอบ
ครับ
ยี่สิบเจ็ด ปีนี่นี่
ครับ
นี่ที่ศูนย์บริหารจัดการคุณภาพน้ำเทศบาลเมืองแพรกษาจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
ครับโอ้โหคือต้องบอกเลยนะฮะสนามเนี่ยข้างบนน่ะเขาจะเป็นเหมือนสนามหญ้าเทียม
ใช่
เล่นได้ห้าคนถึงเจ็ดคนคือวันนี้ต้องบอกนะฮะว่าเราจะมาเล่นฟุตบอลที่นี่นะฮะรวมไปถึงเดี๋ยวพาชมด้วยว่าสนามที่นี่มันเป็นยังไงบ้าง
ครับ
นี่นะครับตรงนี้เลยคือมันจะบอกว่าเอ๊ะมันเป็นแบบไหนยังไงนะพ่อคือตรงนี้สนามบอลใช่ไหมฮะก็คือแล้วด้านข้างเนี่ยตรงทางเดินเนี่ยฮะเขาจะทำเป็นแบบพวกการบำบัดน้ำเสียนะพ่อครับพอบำบัดเสร็จปุ๊บเข้าไปอาคารเดี๋ยวนั่งพาไปดูเนี่ยมันอาคารปุ๊บทำให้น้ำมันสะอาดยิ่งขึ้น
ใช่ครับ โอ้ เท่ากับใต้นี้นี่น้ำเสียนั้นเลย
ใช่นะครับแล้วเขาก็ทำมาผ่านระบบป้าป้าป้ามีมีโซลาร์เซลล์ด้วย
อ๋อ โอ้นี่คือครบวงจรเลย
นะครับ ครบวงจร
นี่ก็เป็นเท่ากับเป็นห้องควบคุม
ใช่ครับนะฮะพอเสร็จแล้วปุ๊บน้ำสะอาดก็อ่ะเอาไปใช้กันได้นะฮะเดี๋ยวพาไปดูข้างในครับพ่อเนี่ยเขาก็จะมีโอ้
อ๋อ อ๋อ
นี่นี่นี่แบบนี้ฮะเป็นเครื่องตึงตึงตึง
โอ้นี่เป็นห้องควบคุมนะ
ครับและข้างหลังนี่ก็จะเป็นถังอันนี้เขาเรียกว่าถังอะไรฮะ
อันนี้จะเป็นระบบผลิตน้ำสะอาดค่ะก็คือจะเอาน้ำที่ที่ผ่านการบำบัดแล้วส่วนหนึ่งอะค่ะ
อ๋อ ครับ
มาผ่านระบบกรองเพื่อให้น้ำมันสะอาดยิ่งขึ้นก่อนที่จะเอาไปใช้
อืม อ๋อ พ่อครับเดี๋ยวลงสนามแล้วพ่อทีมเราแนะแนะนำตัวผู้เล่นทีมเราหน่อยได้ไหมครับพ่อ
วันนี้เชิญดาราระดับโลกมา
ครับ
พี่ทศตวรรณศรีปานนี่ ระดับโลกเลย
ครับ
เล่นมาแล้วเล่นกับระดับโลกมาแล้วไง
นี่ นี่รวมตัวโค้ชนะพ่อฮะพี่แบนฮะเป็นไงฮะ
ก็สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างวันนี้ฮะ
ก็ฟิตมาเต็มที่ครับ
ฮะฟิตมาเต็มที่วิ่งกี่รอบพี่วันนี้
เออใช่ วันนี้เหรอเออ
เขามีสาม quarter quarter ละห้าสิบนาที
ขอ quarter เดียวก่อน ดูสภาพก่อน
ทำไมเล่นนานจัง
เปลี่ยนเปลี่ยนกันตัวเยอะตัวเยอะเออ
เปลี่ยนเปลี่ยนกัน นะฮะโอเคโอเควันนี้มีพี่แบนนะฮะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูนะครับพี่ต้นพี่ต้นอ่า
เออ
ครับผม
อ่าพี่ต้นคราวคราวที่แล้วนี่ทำประตูได้ด้วยนะฮะ
ครับ
ครับวันนี้เป็นไงพี่เจอกับทีมพี่แท่ง
ครับก็พร้อมครับ
พร้อมนะพี่
พร้อมครับพร้อม
ตื่นยัง
ตื่นแล้ว
ตื่นแล้วนะโอเคผ่านผ่านนะเทิดนะเทิดนานๆนะเทิดจะมาออกมาเล่นนะฮะ
ก็
ล่าสุดนะครับมีอ่าทีมติดต่อมาเป็นโค้ชแล้ว
ครับผมครับ
ทีมอะไรนะนะเทิดนะ
เอ่อโลมาครับ
โลมา
พัทยาครับ
อ่า
ครับ
โอเค
ก็จริงๆวันนี้ผมดีใจมากครับเพราะว่าผมได้มาเล่นกับทหารอากาศยุคเก้าสิบ
ครับ
ดากอนปทุมวันกาญจนบุรี เอฟ ซี คอยอยู่
อ๋อเอานี่เซ็นสัญญาล่วงหน้าแล้วเหรอ
เอา ครับเดี๋ยวผมจะไปบอกออโต้ครับ ว่าพี่ตุ๊กติดต่อผม
ครับ
ก็ดีโอ้โหผมดีใจครับได้มาเจอทหารอากาศยุคเก้าสิบไม่ว่าเป็นพี่ตุ๊กปิยพงศ์นะครับพี่เด๋อไพโรจน์พี่เนียวส่งเสริมพี่จอนนี่กัมปนาท
ครับ ครับ
พี่โหดสมศักดิ์คำมณีครับที่ไล่เตะผมตอนเด็กๆนะครับแล้วก็เจอเพื่อนๆอย่างต้นกันวีสุนัยใจดีเนี่ยโอ้โหยินดีครับทหารอากาศ
ครับ ขอบคุณมากขอบคุณมากฮะนาเทิด
โอ้โหผมไม่เล่นสนามทูปะเหมือนผมเข้าไปในนรกอะ
<laughs> เดี๋ยวเขาเขาให้มาเล่นบอลไม่ได้ให้บอกความในใจ
โอ้ โอ้โหผมพูดตรงๆเลย ผมไปนี่ผมเสียวตลอดเลยแต่ไม่โชคดีเล่นกองกลางคอยส่งให้กองหน้า
อ๋อโอเค อ๋อโอเคขอบคุณครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอในสนามประตูวันนี้ครับมีอาจารย์อาจารย์นะ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์ประตูฮะ
ก็ วันนี้มาทดแทนตำแหน่งที่ที่สูญเสียครับ
ครับ
ก็ไม่รู้จะเสียศูนย์หรือเปล่าวันนี้
ยังยังโอเคนะอาจารย์
โอเคครับยังโอเคครับฟิตร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้ อาเสริมบ้างดีกว่าฮะไหวปะเนี่ย
โอ้สบายฟิตมาเปี้ยสนามก็มีทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้จะเล่นโชว์ให้ดู
ฮะ ครับ อ่ามาบุกอีกห้องหนึ่งนะฮะทีมที่จะต้องแข่งด้วยกันนะครับพี่แท่งสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้เป็นไงบ้างพี่แท่งฮะ
ครับวันนี้ก็ รวมเพื่อนๆน้องๆพี่ๆนะครับนะฮะพี่จอนพี่แท่งนะครับนะพี่ปาล์มพี่โทนมาสร้างสีสันนะครับนะฮะกับงานขององค์การจัดการน้ำเสีย
ครับ
นะครับที่แพรกษานะฮะสมุทรปราการ
ครับ ครับ
เป็นพิธีมอบนะฮะเครื่องบำบัดน้ำเสียซึ่งอยู่ใต้สนามฟุตบอลของเรา
ใช่ใช่ครับ
นะครับนี่ก็เลยโฉมหน้าน้องโอ
อ๋อ
จาก The Star Icon วินฮะรักเดียวใจเดียวนะฮะแตงฮะจาก The Princess
ครับ
นะฮะบีฮะสามหนุ่มสามมุมเวลากามเทพ
ครับ
แจมฮะคุณชายแล้วก็เอ้ยไม่ใช่เวลากามเทพอันนี้ฟ้าเพียง ฟ้าเพียงดิน ทั้งหมดเออนี่บอล
ครับผม
ten by ten เอานักมวยมาด้วย
ลงอีกเหรอ
เผื่อคุณลงเผื่อคุณลงผมเอานักมวยมาขู่
อ๋อ ตายแล้ว
คุณเนี่ยมาซีซัวยิงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยิงครึ่งสนามเดี๋ยวเจอกัน
คิดคิดว่าวันนี้เป็นไงพี่แท่งฮะ
คิดว่าวันนี้นะฮะอัตราแล้วเนี่ยเป็นรองอยู่ประมาณครึ่งเสาไฟฟ้านี่นี่ทีมใหม่ล่าสุดเลย
ก็เนี่ยถ้าดู
เพิ่งอุบัติขึ้นในประเทศนี้ ชื่อทีมว่า One Man Show
ครับ สวัสดีครับ ผมบีเสถียรพงศ์ครับผม
ลูกชายผมในสามหนุ่มสามมุมคูณสอง
ครับ อ๋อเตะบอลมานานยังครับน้องบี
เตะมานานแล้วฮะ เตะมานานแล้วครับ
เป็นเป็นไงบ้างเล่นตำแหน่งไหนฮะ
เล่นแบ็คขวาครับผม
เคยเล่นกับทีมชาติยังฮะ
ยังครับ ยังไม่เคยเล่นฮะ
อันเนี้ยทีมชาติรุ่นหกสิบห้าบวกบวกเตะได้เลย
น่าจะ
เตะได้ด้วยเหรอ
หมายถึงเตะเข้าประตูเตะเข้าประตู
ไม่แต่
ก็ได้มาเจอเจอกับน้องแตงโมอีกแล้วนะครับ แต่ก็ติดตามอยู่ทางทางสื่อกีฬา แต่ว่าเพจเพจนี้ดังมาก
ครับ คือถ้าทีมพี่ยิงเยอะผมตัดทิ้งหมดเลยนะฮะคือห้ามยิง
<laughs> มาแต่ว่าไม่ได้ยิงฮะเอามาแบบว่ามาชนกับพี่เทิดศักดิ์ฮะชนกันด้วย
อ่าครับ
<laughs> จะได้
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นมันคนละเกมกันนะพี่
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ศีรษะครับ
แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับสวัสดีครับผมชื่อโอนะครับณสุธาสราสิริวิรักษ์จาก
ครับ
The Star Idol ครับ
โอ้
ครับผมครับ
ขออีกทีนึง
แตงแตงครับผมแตงเอกดนัยครับ
ครับเล่นตำแหน่งอะไรครับนะฮะ
เล่นริมเส้นครับปีกซ้ายปีกขวาได้หมดเลย
เจอพ่อตุ๊กมาแล้ว
เคยเจอครับ
ที่ไหนฮะ
ที่ซานฟรานตอนที่พ่อไปทัวร์ที่อเมริกา
อ้าวเหรอไปตอนนั้นเราอยู่ที่นู่นเหรอ
ผมเรียนอยู่ที่นู่น
โอ้
ใช่
ตอนนั้นพ่อขนไปชุดใหญ่
ใช่ครับ
มันไหม
มัน
เล่าประสบ
เล่นสิบเอ็ดคนด้วย
ตอนนั้นเล่นเจอกับพ่อตุ๊กเป็นไงทีมนั้น
เก่ามากจะบอกว่าไงดี เอ่อต่อให้อายุเยอะแล้วก็ยังมีทักษะที่แบบยังเก่าเป็นนักฟุตบอลทีมชาติอยู่เหมือนเดิม
ครับ ไปเดี๋ยวตอนนี้นะฮะได้เวลาลงสนามแล้วลุยเอาละครับเกมการแข่งขันเนี่ยจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับเราก็มาทำการถ่ายรูปนะครับรวมเป็นที่ระลึกกันก่อนนะครับอดีตทีมชาตินี้มากันโอ้โหครับข้างเลยครับแมตช์นี้นะฮะ ดูสิครับ warm up นะฮะนี่ลงมา warm กันตั้งแต่บ่ายโมงฮะแข่งกันห้าโมงแม่หยอกหยอกนะครับพี่แท่งครับวันนี้ฮะ นาเทิดกับน้าแบนครับวันนี้ให้เกียรติมาลงเล่นทีมแตงโมลงปิยพงษ์ยิงนะครับอดีตทีมชาตินะครับแหมผมต้องผูกเชือกรองเท้าให้แน่นๆนะครับวันนี้กะยิงไส้แตกเลยครับผมนะครับทีมดาราวันนี้นี่อายุค่าเฉลี่ยนะครับประมาณยี่สิบนิดๆเท่านั้นฮะส่วนอดีตทีมชาติอายุเฉลี่ยพันกว่านะครับ <laughs> มากันเยอะเลยนะครับหมายถึงคนเหรอครับอายุเนี่ยฮะ <laughs> อ่าพอตุ๊กลงก่อนผมยังไม่ลงนะครับพอตุ๊กส่งมาให้กับพี่เด๋อครับพ่อของธิติพันธ์พ่วงจันทร์นะครับคุณไพโรจน์พ่วงจันทร์ครับ ทศวรรณศรีปานครับหรือพี่แบนนั่นเองครับจ่ายส่งเสริมพ่อตุ๊กเปิดมาข้างหน้าอ้าวแล้วบอลไปไหนเข้ามือผู้รักษาประตูหลอกยิงเฉยเลยครับพ่อฮะเห็นสนามเล็กไม่ได้ขยันยิงครับ พี่แทงครับกล้องจับมาโอ้ยยิงโอ้กัปปนาตเซฟครับลูกนี้โอ้โหเกือบไปเหมือนจะปัดไม่โดนนะครับบอลยิงออกเองนะครับ ศิลปินดารานี่มากันหลายคนเหมือนกันนะครับเดี๋ยวต้องมาดูว่าใครเป็นใครนี่พี่บอลนะฮะเทนไฟเทนครับ มีข่าวว่าเขาชวนไปออกอีกนะครับบอกไม่ไหวแล้วอ้าวลูกนี้ยิงก่อนครับเซฟเลยฮะ หมายเลขเจ็ดของทีมรวมดาราครับ พอตุ๊กคืนมาครับแจมครับแจมวิ่งมาอ้าวนี่วิ่งมาบล็อกก่อนครับ พี่วันฮะคืนมาทางซ้ายพ่อตุ๊กลงต่ำครับนี่มีมุมสูงด้วยครับถ่ายสวยซะด้วยวันนี้เป็นไงล่ะครับทีมงานคุณภาพฮะโอ้โหจ่ายติดครับ พ่อตุ๊กต้องลงไปข้างหลังก่อนครับแล้วภาพตัดมาตรงนี้โอ้ทีมรวมดาดาครับแตงแตงลองยิงดูยิงออกครับแตงนี่อยู่ซานฟานนะฮะซานฟานที่อเมริกาอ๋อซานฟานริเวอร์เฮ้ยบ้าบอนะฮะอ้าวพี่แบนครับจ่ายติดฮะลูกนี้นะเทิดทำชิ่งกับพี่แบนส่งเสริมครับ จ่ายให้พี่วันกับไพโรจน์พุ่งจันทร์ทำชิ่งกันอย่าเคาะกันบ่อยครับภาคไม่ทันนะใจเย็นๆนะพ่อตุ๊กจ่ายขึ้นหน้ามา ไขว้หลอกครับเทิดศักดิ์ใจมั่นสวยแล้วหลบอีกทีหนึ่งโอ้โหอ้าวจ่ายติดครับนาเทิดเบียดแย่งคืนมาได้ สังเกตชัดเลยนะครับว่าเป็นนาเทิดนะไม่ยากครับวันนี้ฮะลงเท้าเด่นมากครับ อ่าเปิดมาตรงนี้ จ่ายติดครับมาดูอีกมุมหนึ่งฮะ ทีมอดีตทีมชาติพ่อตุ๊กจ่ายออกข้างมาพี่เสริมยิงโอ้โห ไม่เข้าฮะเมื่อก่อนนี่ซ้ายจับเข้าฮะตอนนี้ซ้ายจับออกครับส่งเสริมมาเพิ่ม อ้าวแล้วขึ้นมาพี่บอลยิงโอ้ทีมรวมดาราวันนี้ยังคำเป้าไม่เจอนะฮะอ้าวแล้วเริ่มเกมมาตรงนี้แตงกระดกมาให้กับวินวินจับบอลสวยแล้วพลิกมาแล้วยิงโอ้โห super save ครับกัมปนาทอั้งสูงเนินครับโอ้นี่เล่นภาพยนตร์เรื่องนเรศวรด้วยนะครับ โอ้สุดยอดครับเอาพี่แบนครับจ่ายให้กับนาเทิดนาเทิดขยับตัวดีมากครับนาเสริมมาต่อรับบอลคืนไหมเทิดศักดิ์ใจมั่นครับโชว์ไหมเอ้ยยึกยึกจ่ายให้พ่อตุ๊กแล้วพ่อตุ๊กโอ้โหเรียบร้อยเลยครับพ่อตุ๊กยิงแล้วครับหนึ่งศูนย์เลยครับโอ้โหจากการแอสซิสต์ของเทิดศักดิ์ใจมั่นครับโอ้โห พ่อตุ๊กบอกว่าเยี่ยมเลยครับลูกนี้เดี๋ยวดูภาพช้ากันอีกทีครับนาเทิดหลอกหนึ่งทีครับแล้วจ่ายทะลุช่องสวยมากพ่อตุ๊กมาตามนัดครับโอ้โห ยอดเยี่ยมไปเลยครับไม่อวยพ่อและอวยใครแหละครับเสร็จสิครับงานนี้ฮะ โอ้อ้าวแล้วรวมดาราไม่ไหวแล้วครับขอยิงบ้างติดนะครับแจมครับ ตัดมาตรงนี้ครับทศวรรณให้กับเทิดศักดิ์ครับเบิ้ลให้ปิยพงศ์ครับคืนมาที่ทศวรรณมาที่ส่งเสริมไขว้มาพอตุ๊กคืนมาส่งเสริมแล้วนาเทิดโอ้โหไม่ถึงครับตรงนี้อ่ะแต่ว่าทีมอดีตทีมชาติยังโหมบุกต่อครับ ส่งเสริมมาเพิ่มให้ทศวรรณทศวรรณจ่ายให้เทิดศักดิ์เทิดศักดิ์หลอกยิงเอ้าเรียบร้อยเลยครับ สองศูนย์ ครับโอ้โห หลอกเฉยเลยครับทำกันได้โอ้โหตอนแรกนึกว่าจะส่งแกยิงครับเทิดศักดิ์ใจมั่นครับและนี่ครับรับบอลจากทศวรรณศรีปานแอสซิสต์ครับและแกเหมือนจะเปิดแกยิงเฉยเลยครับผู้รักษาประตูยืนงงในดงบอลนะฮะโอ้โหโดนฮะเอามาเคลียร์กันใหม่ครับทีมรวมดาราครับเริ่มเริ่มแบบโอ้โหต้องเริ่มบุกกันแล้วครับตอนนี้พี่แท่งลงมาแล้วมาพี่แท่งมาแล้วแตงยิงลูกนี้โอ้โห กัมปนาทเซฟครับเซฟเหลือเกินวันนี้แม่รวมดารายังเจาะไม่เข้าพอตุ๊กมาแล้วครับจะเอาอีกพอตุ๊กจ่ายให้เคลื่อนที่มาโอ้โหทศตวรรณเทิดศักดิ์เทิดศักดิ์มองไขว้มาทศตวรรณโอ้โหเกือบไปเอ้าเทิดศักดิ์ได้ไหมโอ้ยโดนแต่ลอดขาครับลูกนี้เอ้าโอ้โหบอลออกอ่ะพ่อไขว้โอ้ยไขว้โชว์เฉยเลยมาแล้วจ่ายมาตรงนี้เทิดศักดิ์ให้พี่พงษ์พี่พงษ์ไขว้อีกทีครับโอ้โหไขว้ออกขยันไขว้ซะด้วยโอ้โหอ้าวพ่อมาตรงนี้บ้างแล้วส่งเสริม ส่งเสริมจะหลอกสองครับผ่านมาสองแล้วไม่ยิงครับยิงลูกนี้ไม่เข้าครับ ส่งเสริมมาเพิ่มครับ จบครึ่งเวลาแรกนะครับก็เป็นอดีตทีมชาตินะครับก็นำศิลปินดาราอยู่นะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าทีมศิลปินดารายังมีอีกหลายคนที่จะเปลี่ยนลงมานะครับวันนี้มากันเยอะแล้วฮะผมลงมาวอร์มแล้วนี่ยืนกับพี่ทศตวรรณศรีปานยืนกับพี่แบนเลยครับ อ่าแตงโมลงมาบ้างครับบอกพ่อพักก่อนขอเล่นบ้างเอาละครับแล้วก็สมศักดิ์คำมณีเปลี่ยนตัวลงมานะครับสุนัยใจดีอดีตทีมชาติไทยนะครับคนนี้ครับ ฟรีคิกนี่ขอให้บอกครับสี่สิบหลาครับ ก็ออกมาแล้วฮะแฮ่อ้าวผมครองบอลให้แล้วจิ้มยิงครับโอ้ยเซฟออกไปได้ครับผู้รักษาประตูอ่านึกว่าเป็นคุณหมอครับฉีดยาซะเลยอ้าวแล้วลูกนี้มาตัดมายิงมุมแคบครับยังไม่ได้ครับลงมาเวลาน้อยขอยิงหน่อย อ้าวพี่แท่งครับศักดิ์สิทธิ์แท่งทองครับ บอกให้น้องๆขึ้นไปข้างหน้าจะเปิดยาวไหมครับ signature ของพี่แท่งนี่คือเปิดลูกยาวแม่นนะฮะแล้วลองยิงดูลูกนี้วินนะยิงออกไปครับกัมปนาท จังหวะนี้ทศตวรรณมาอีกทีหนึ่งให้กับสุนัยใจดีคืนมาทศตวรรณหักมาให้ผมแตงโมโยกมาโอ้โหเข้ามาจะยิงไหมไม่ยิงครับให้พี่แบนพี่แบนจะยิงไหมโอ้ยยิงติดบล็อกครับโอ้โหยังไม่ได้ครับอ่ะคืนมาตรงนี้ เคาะกันไปเคาะกันมาครับ จ่ายมาให้ทศตวรรณทศตวรรณดึงหลบมาครับหลบน้องวินแหมแล้วบีบีอยู่ข้างหลังครับอืมแย่งไปได้ครับ ตรงนี้คล่องยังคล่องเหมือนเดิมนะครับทศตวรรณฮะ โอ้ยังคล่องเหมือนเดิมครับ ผมครับเตะมุมมาให้คืนมาแล้วจะโยกหลบปึ๊บโอ้โห นี่ครับเป็นไงล่ะครับว่ามีเทคนิคครับยังไว้ลายอยู่ฮะ <laughs> เขินเหมือนกันฮะชมตัวเองแหมคนอะไรบ้าหรือเปล่า เอาละครับ ขึ้นมาทางขวาครับ จ่ายมาตรงนี้โอ้โหยิงติดหนึบเลยครับ กรรมการร่างสูงเนินปล่อยไหมฮะพี่จอนฮะเซฟจังเลยครับอ้าวมาฮะตรงนี้เลี้ยงมาครับแจมแจมจ่อจอครับเรียบร้อยครับลูกนี้ครับไม่รอดเหมือนกันครับจ่อขนาดนี้ยิงสวยมากเลยครับ แจมครับ ลูกนี้ดีดสวยครับ พี่จอนครับกัมปนาทนางสูงเนินลูกนี้บอกว่าไม่ไหวครับลูกนี้ต้องยอมจริงๆครับผมครับเลี้ยงหลบมาตรงกลางให้ง่ายๆหน่อยให้มาพี่แบนครับขึ้นมาทางด้านขวาครับ อ่าแล้วแตงโมครับลองยิงดูโอ้โหประตูเซฟเหลือเกินครับเซฟทุกคนเลยฮะแม่วันนี้เซฟมากครับผู้รักษาประตู แล้วก็จ่ายคืนหลังมาเอ้าแปะเข้าไหมอุ้ยไม่เข้าครับน่าเสียดายแจมครับเกือบเบิ้ลลูกสองฮะ เลี้ยงกันเหนื่อยเลยครับลูกสองฮะเฮ้ยเอาแล้วขึ้นหน้ามาตรงนี้ผมเลี้ยงกลับขึ้นมา ให้มาก่อนฮะสุนัยให้สมศักดิ์คำนี แล้วมากันวีทองซิลกันวีจ่ายมาผมโอ้โหยิงไม่ดีครับลูกนี้ฮะยิงแป๊กครับ โอ้มีโอกาสเยอะนะครับพี่แบนให้มา แตงโมลบมาแล้วยิงเซฟอีกแล้วครับโอ้ขยันเซฟลูกกูยิงเหลือเกินฮะติดมือเลยครับแม่ไม่ปล่อยบ้างฮะ คนจะแจ้งเกิดเซฟอยู่ได้โอ้ลูกนี้ยิงมาดาราครับได้สวนครับ เอาแล้วไปงงฮะงงนะโหดใจเย็นนะนะโอ้โหโดนไหม โอ้ยเกือบเข้าอะลูกนี้โอ้เกือบไปครับ อ้าวแล้วยังไงครับจบ quarter ที่สองครับแหม มาต่อ quarter ที่สามกันเลยดีกว่าครับเดี๋ยวฝนจะตกเอาครับวันนี้พี่จอนบาโวลงมาแล้วผมปั่นลูกนี้เซฟอีกแล้วซ้ายก็เซฟขวาก็เซฟโอ้โห โอ้จะเล่นทางกันหน่อยไม่ให้เกิดเลยครับประตูเอามาดารายิงเข้ามาโอ้โห บีฮะ บียิงติดฮะ แล้วตรงนี้ผมกระโดดขึ้นมาหลอกพี่จอนบาโวแตะมาอีกทีนึงแล้วกดเต็มข้อโอ้โหเอาสิครับแหมยิงให้ไส้แตกนะเทิดขำโกแค่นี้มึงยิงขี้แตกเลยเหรอโอ้ใส่เต็มข้อกลัวไม่เข้าครับลูกนี้หลบพี่จอนมาแล้วพี่จอนเตะพลาดแล้วเข้าทางยิงเรียบร้อยกดเสาแรกครับโอ้ขอโทษพี่จอนหน่อยครับบอกพี่เกือบไปแล้วฮะ <laughs> โอ้ไม่ค่อยได้ยิงแล้วครับอยู่แต่บ้านครับช่วงนี้ออกมาต้องขอสักหน่อยส่งเสริมมาเพิ่มจ่ายออกขวามาเทิดศักดิ์เทิดศักดิ์คืนแตงโมลองยิงอีกครับแหมติดใจจะขออีกสักหน่อยนะครับสุดท้ายไม่ได้ฮะลูกนี้ ยังไงฮะเหล่าศิลปินดารามาแล้วเข้าไหม โอ้เหมือนจะเข้าครับเหมือนจะเข้าฮะลูกนี้ยิงเข้าไปครับเข้าจริงๆด้วยแจมอีกแล้วโอ้โหแจมยิงสองเลยนะฮะ อ่าแล้วผมพลิกกลับมาจะยังไงครับแล้วยิงไม่ยิงยิงลอดขาไปโอ้โหบนเส้นเลยโอ้โห แม่ไปเล่นเยอะลอดขาซะอย่างนั้นครับไม่ได้ฮะเอาแล้วครับแล้วก็จบเกมการแข่งขันนะครับเป็นอันว่าวันนี้เนี่ยเตะกันสนุกแต่ว่าผลการแข่งขันเนี่ยน่าจะเป็นเหล่าดาราวันนี้เอาชนะไปได้ใน quarter สุดท้ายนะครับและช่วงสุดท้ายนะครับเรามีสัมภาษณ์นะครับพิเศษจากท่านผอ.ชิระนะครับต้องบอกว่านี่คือยอดกองยิงของทีมเราอีกหนึ่งท่านเหมือนกันนะครับเคยร่วมเล่นกับเรามาแล้วเดี๋ยวไปฟังเลยครับและตอนนี้นะครับผมอยู่กับท่านผ นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ต้องบอกว่าเจอกันอีกแล้วนะฮะ
ครับผม
ที่พ่อบอกฮะนี่คือยอดกองหน้าของทีมเรานะฮะ
ครับผมขอขอบพระคุณมากครับ
<laughs> คราวที่แล้วยิงเสียบเสาเลยนะฮะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีการบำบัดน้ำเสียอีกแล้วนะฮะ
ครับผม ใช่ครับ
เรามาทำตรงนี้ได้ไงฮะ
ก็เหมือนเดิมฮะก็พื้นที่นี้เป็นพื้นที่เป้าหมาย
ครับ
นะครับ อยู่กรุงเทพปริมณฑลอยู่ปริมณฑล
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมาทำดูว่าจะแก้ไขปัญหาพื้นที่ยังไงให้คุณภาพน้ำดีครับ
อ่า ครับผมและตรงนี้เนี่ยคือต้องบอกว่าสนามฟุตบอลก็มีเหมือนเดิมคอนเซปต์เดิมเลย
ครับ ครับ คอนเซปต์เดิมครับ
ครับแต่เพิ่มเติมคือความสวยงามผมดูแล้วเนี่ย
ความสวยงามครับ
มีพื้นที่เยอะ
ใช่ครับ
และอย่างนี้เนี่ยถ้า ใครที่อยากจะมาเตะบอลนี้ต้องทำไงบ้างฮะ
ตอนนี้เราเพิ่งคุยกับทางเทศบาลนะฮะทางก็เลยประสานว่าแล้วเขาจะมีวิธีการขอเข้าเล่นมา
ครับ อ่า
ทุกท่านได้ใช้หมด
ครับขอบคุณครับ
ครับผมครับขอบคุณมากครับ
เอาละครับและสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับถ้าหากว่าชื่นชอบสามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งติดตามช่องของแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงนะครับอย่าลืมนะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปสนุกๆแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ